แล้วก็บอกว่าเมื่อไหร่หนูจะแต่งตัวเสร็จคะ
ยามใดสิแต่งตัวแล้วลูก
คุยอะไร หรือว่าอะไรลูก อุ้ยเข่าหนูด้าน เข่าหนูด้าน ใส่เสื้อลูกมันหนาว ใส่เสื้อไหมคะ แล้วหนูเหยียบขาแม่หนูไม่กลัวตกเหรอลูก
<laughs>
ร้องเพลงบ่
ร้องเพลงเหรอลูกฮะ
บา
บะบา
บาบาบา
บะบา
บา บา
บะบา
บา
บะบา
บา บา
บะ
บาบาบา เดเดเด เด เดเด จะเฮ็ดอย่าง จะทำอะไร
พอเนาะ
เดี๋ยวหนูดูหนูหาอะไรถามดูน้องหาอะไร
เอาลูกหาหยังลูกหาหยัง
น้องหาอะไร ครีมหาครีมป๋องครีม
อ๋อก็เจ้าของให้พี่ไปเสื่องไว้ล่ะ โอ้ยเห็นบ่ไปเสื่องไว้เขาก็หาตัวเนาะ
<laughs> อยู่ไหนลูกเห็นไหม อยู่ไหน
อืม
มันไม่เห็นหมดแล้วมันหมดแล้วไปซื้อใหม่ไปซื้อใหม่
อืม
อุ้ยรับตาย แอะแอะเมียว เดี๋ยวไปหาคุณหมออีกหนูชอบกัด หนึ่งสองสาม ยิ้มให้พ่อหน่อย ยิ้มให้พ่อก่อน ไหนยิ้มให้คุณพ่อ ยิ้มยิ้มยิ้มไหนคุณพ่ออยู่ไหนคุณพ่อยิ้มยิ้มยิ้มให้คุณพ่อยิ้มอ่ะหนึ่งสองสามเร็วนู่นนู่นนู่นคุณพ่อ
บ่ยิ้มแล้วบ่แล้ว
ยิ้มยิ้มยิ้มหนึ่งสองยิ้มยิ้มหนึ่งสองว้า
โอ้ย เอา ยอมไหม
โมโห
เอออืมเอาพ่อจะนะ